ใคร ใครติดเมา
ติดเมาไหม
แล้วหนูเคยเสพไหม ไม่ตอนหนูเคยเสพไหมลูก ใคร ใคร เดี๋ยวก็เรียนเหรอแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เรียนก็ ชอบอะชอบเด็กดีเป็นคนดีมาก ทำงานเลี้ยงพ่อ อายุ17ไม่มีแฟนโสดขยันทำงานมีข้อเสียไหมลูก สัมภาษณ์แล้วนะ ติดเมา
ติดเมาไหม
จะดีอยู่แล้ว
ติดเมา
ไม่สรุปเคยเสพไหมลูก
ติดเลย
แล้วก็ไม่เล่นโซเชียลด้วยใช่ปะไม่เล่นมือถือไม่ติดมือถือด้วยใช่ปะ
เพราะ
เฮ้ยนี่เยาวชนตัวอย่างนะเนี่ย
ไม่เล่นมือถือเลยพี่เพราะว่า
เพราะว่า
โทรศัพท์พัง
ให้ทายว่าพี่เฟิร์สอายุเท่าไหร่มันหน้าสุดๆอะทายสูงสุด
พี่เฟิร์สด้วยพี่เฟิร์สด้วย
29เป็นยังไงสเปคเป็นยังไง อวบอวบ
หรือว่าจะเอวสับแบบนี้ไป
ว่าแฟรี่มีด่าแม่ไปทำอะไรอีกไม่เจียมสังขารไม่เจียมตัวเลย